โย่สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มันมีประเด็นดราม่าอีกแล้วระหว่าง น้ำยาแปลงสนิมจากประเทศ แผ่นดินใหญ่นะ ที่มาวางขายในบ้านเรา แม่งดูรีวิวในตุกๆ เขาบอกโคตรดีเลย ผมก็แม่หลงเชื่ออีกแล้วครับท่านผู้ชม ผมเลยสั่งมานะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะ ประมาณนี้เขาบอกทาแล้วหยุดสนิมได้ หยุดการแพร่กระจายของสนิม ไอเราก็ดูรีวิวมา เขาบอกว่า ดีจริงๆ แต่ไม่รีวิว แบบให้ยาวๆอะแค่ทาแล้วก็จบแค่นั้นก็สงสัยดีครับ ไอเราผู้ใช้จริงเราต้องซื้อมารีวิว เรามีรถอยู่หนึ่งคัน ซื้อมาสนิมจริงๆเลย เดี๋ยวทาทั้งคันเลย เป็นยังไงติดตาม แล้วผมจะรีวิว ตั้งแต่ต้นยันจบ แล้วก็อีกใช้ไปสักหนึ่งเดือนหรือรีวิวใหม่ กดติดตามให้เลยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม ไปกันเลยสิวะ เฮ้ ก่อนอื่นนะครับ น้ำยาเขาบอกเป็นน้ำยาชนิดใสนะครับ แล้วก็ ถาดทาสีของเราสกปรกนะครับ วิธีก็คืออันนี้ก็ใหม่ถาดทาสีนะครับ หาถุงพลาสติกมาครับผม อ่ะถุงพลาสติกมาคลุมนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำยาไปในนี้นะครับ จุ่ม แหม แจ๋วไปละนู่นรถที่ทาสีอยู่โน่นไปจัดการ แล้วเราก็มีหมาตัวนี้คอยกวนเราอยู่ นะครับ แกะนะครับ แกะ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  น้ำยาตัวนี้ ไม่รู้แหละ แม่ มาจากแผ่นดินใหญ่ เขียนภาษาไทยด้วย หรือคนไทยเราเป็นคนไปจ้างเขานะ ไม่รู้เหมือนกันเขย่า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 เปิดดูที่ข้างใน น้ำมันสีอะไร เรา อยากรู้ไงเราซื้อมาลองเอง ออกมาละ ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยว โดนนิ้วมาเป็นเป็นไรปะเนี่ย จะตายไหมเนี่ย มันมันหนืดหนืดนะท่านผู้ชม มันมันออกแนวหนืดหนืดครับท่านผู้ชม ทีนี้ นะ เรามาดูน้ำยานะครับ เออแล้วผมไป เขย่ามัน มันออกแนวนี้เว้ย ดู ขาวๆไหมน้ำนมอ่ะ เอาว่าแค่นี้ก่อนแล้วกัน น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลครับอันเนี้ย ซื้อมาเลยร้อยร้อยหกหกสิบกว่าบาทนี่แหละ ไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบ ช่วงนี้กดโค้ดส่งฟรีด้วย ไป ไปลองกันเลยดีกว่า เนี่ยพื้นผิวมันเป็นแบบนี้นะครับ สนิมอ่ะเดี๋ยวลองดู ในกระบะไม่ต้องทำแล้วเราทาสีไปแล้ว และหลังคานะครับ หลังคาก็ประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมเช็ดก่อนดีกว่าวะ หลังคาประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทาสรุปแล้วผมจะทาทั้งคันเลยนะเว้ย เนี่ยแถวเนี้ยผมจะทาหมดแหละ ผมเลยต้องเช็ดก่อน เตรียมพื้นผิวนะครับท่านผู้ชม เช็ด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 ทาแม่งทั้งคันนี่แหละ น้ำยา แม่งคือดูฮะ มันเหลวอะ เหลวเป็นน้ำนมเลย ไม่รู้ว่าไงนะเอาลองดูแล้วกัน ถ้า work ก็ได้บอกต่อถ้าไม่ work ก็จบตรงนี้แหละ อ่ะ เออมันเหลวอะดูดิ เหลวเป็นน้ำเลยท่านผู้ชม คือประมาณนิดเดียวแม่งทาได้ทั้งคันอะ จริง เดี๋ยวเทคืนแน่เลยเว้ย มันเยอะเกินมันชุ่มไป ก็ เหมือน ที่รู้สึกได้นะครับมันจะเกาะเฉพาะพื้นผิวที่เป็นสนิมนะ อย่างอย่างเช่นสีตรงไหนที่เงาเงามันไม่เกาะเลยมันจะกระดำกระด่างแบบเนี้ย เนี่ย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  เนี่ย มันจะเกาะพื้นผิวเป็นสนิมนะอย่างเนี้ย เห็นไหมมันจะทำปฏิกิริยากับสนิม มันจะเกาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองทาครบทั้งคันก่อนนะเดี๋ยวผมรีวิวที ว่าเป็นยังไงอะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นจาก น้ำยาซะด้วยเราก็สั่งมาใช้เฉยๆแหละ เห็นก็ว่าดี เขาว่าอีกแล้วเขาไหนไม่รู้ เดี๋ยวทาก่อนเนี่ย ตรงที่เป็นสนิมมันเกาะดีนะ เนี่ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวทาไปสักเดือนนึงดูที่สนิมเดินไหมสนิมหยุดก็ เดี๋ยวแนะนำต่อ ประมาณนั้น เดี๋ยวทามันทั่วๆกัน เนี่ย มันเกาะเฉพาะสนิมนะ ไอ้ตรงที่ไม่เป็นสนิมอะมันจะไหลเยิ้มแล้วมันมันมันจะทิ้งคราบ ตรงเป็นสีอะ เนี่ยอย่างพวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะทิ้งคราบ ถ้าอย่างตรงที่เป็นสนิมอะเดี๋ยวมันก็จะเกาะแล้วมันก็เรียบเนียนไปเลย เนี่ยโป๊ะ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 เข้าไป เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงที่เป็นสนิมมันจะเรียบเนียนมันจะไม่ไหลเยิ้มไงตรงที่เป็นสีมันจะแบบเป็นขาวๆมันไม่เกาะไง เดี๋ยวลองดู ทาทั้งชิ้นนี่แหละ มีอะไรจะเสียแล้วรถเรา ยังไงเราก็ไม่ทำสีอยู่แล้ว ไปเดี๋ยวทาเสร็จรีวิวให้ดูอีกทีเดี๋ยวว่า รีวิวชุดช่วงล่างดีกว่ายังไม่ล้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยสนิมเขอะๆเนี่ยทาไปเลยเนี่ย เนี่ย ชุดเนี้ย ไม่ได้ล้างเนี่ย ทาไปถ้ามัน work จริงอ่ะมันต้องเคลือบกันสนิมได้ดิ ใช่ไหม เอาละครับนี่หลังทาไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับพื้นผิวจากสักๆด้านๆนะครับก็เงาขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าการหยุดสนิมอะไรนี่ผมไม่รู้นะว่ามันจะหยุดได้จริงหรือเปล่านะครับเราต้องติดตามผลงานอย่างน้อยๆอ่ะ หนึ่งสัปดาห์นะครับถ้ากันสนิมไม่ได้มันก็จะขึ้นเป็น อ่าฝุ่นแดงๆขึ้นมานะครับอันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มแห้งนะครับ เอาก็ก็ก็ผลที่เปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนก็คือเห็นไหมครับพอเราทาไปใหม่ๆมันจะเงานะ พอมันแห้งเนี่ยมันก็จะด้านๆแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยผมยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็จะรีวิว ให้ดูนะครับหลังจากทาไปแล้วหนึ่งอาทิตย์นะยังไงเพื่อนๆที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับก็ กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจน้ำยาแปลงสนิมนะอันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านนะครับแค่สั่งมาใช้เพื่อให้รู้นะครับว่า ว่ามัน หยุดได้จริงหรือเปล่านะเพราะข้อสงสัยนี่ก็คือเขารีวิวในตุกๆมันมันไม่เคลียร์ไง เราต้องมา ดูเองนะครับสั่งมาใช้งานเองนะครับถึงจะเคลียร์หรือไม่เคลียร์นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับดูรีวิวไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะ ส่วนที่เป็นแบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รอยด้านข้าง กับรอยที่เป็นสีครับจะด่างๆอย่างนี้นะ เหมือนจะยึดเกาะเฉพาะที่เป็นสนิมนะครับ แต่ ก็อย่างที่ว่าไว้นะครับจะลามหรือไม่ลามต้องติดตามดูกันตอนต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ